ค่ะ
และงวดปัจจุบันได้รางวัลที่สองไปค่ะ
ค่ะ
งวดนี้
มาที่วัดเขาช่องลมกี่รอบกี่ครั้งแล้วเอ่ย
โอ้นับครั้งไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามาแล้วก็ได้ ดวงได้ความปังความเฮงตลอดค่ะที่มาแล้วก็ ไอ เขาเรียกอะไรศรัทธา นะคะศรัทธาวัดเขาช่องลม มาแรกๆก็ได้รางวัลเล็กๆน้อยๆไป พอมาอีกก็ได้รางวัลที่สี่
ค่ะ
และงวดปัจจุบันได้รางวัลที่สองไปค่ะ
ค่ะ
งวดนี้มาขอรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องนะคะถ้าเขายังไม่ถึงนะคะให้ปักหมุดเข้าที่วัดเขาช่องลมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งท่านกำลังจะก่อสร้างอีกหลายๆอย่างนะคะขอกำลังศรัทธาญาติโยมให้เชิญเข้ามาร่วมลองเข้ามาลองมาเปิดใจกับที่วัดเขาช่องลมนะคะที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอให้พี่โชคดีนะคะงวดหน้าเราจะได้เจอกันใหม่ที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้บุญบารมีของพี่ที่เป็นสะพานบุญให้กับวัดเขาช่องลมนะคะ
ค่ะ
เพื่อหนุนให้พี่ได้รับรางวัลที่พี่ต้องการในรอบต่อไปนะคะพี่ขาขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ